จงหายไปซะ พูด
แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากไว้ด้วยกับเว็บไซต์ Richman Shop เว็บเติมเกมคุณภาพ เพียงแค่คุณเข้าหน้าเว็บไซต์เลือกเกมที่ต้องการจะเติม คุณสามารถเติมเงินได้เอง โดยที่ไม่ต้องโดนขัดจังหวะการเล่น หรือหากใครต้องการช่องทางเพิ่มเติม สามารถทักได้ที่ Facebook Richman Shop หรือ Line @RichmanShop ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SayRays นะครับอยู่กันอีกแล้วกับเกม Seven Knights Rebirth นะครับกับ dungeon ดันสุดท้ายนะครับที่เราจะพาทุกคนผ่านนั่นก็คือดวงตาแห่งความพินาศหรือมังกร15นะครับเอาจริงก็ผ่านมาได้สักพักแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทำคลิปเพราะว่ารอเขาแจกลาเชลมาก่อนนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ลีน่า C6 นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่เกมเนี่ยแจกใบเลือก Seven Knights มาอยู่นะครับก็เผื่อจะเป็น inspiration ในการเลือกตัวให้กับใครหลายๆคนที่กำลังลังเลระหว่างลูดี้ C6 หรือว่าสไป C6 นะครับ ก็ลองจั่วลาเชลมาสัก2ตัวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมจะบอกว่า comp เอางี้ดีกว่า comp ในการลงมังกรมีหลายแบบมากเลย ถ้าใครไม่มีเซอิน C6 เนี่ยถ้าสมมติว่ามัน C4 อ่ะ มันจะไปถึง15ได้แต่ C4 นะ C4 ขั้นต่ำถ้าสมมติว่า C4 ไม่ถึง C4 C2 อะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเอาใคร C6 มาฟาดมังกรนะครับ11 12 13ไหวกับใครนะไหวแต่ว่าถ้าเป็นเซอินจะฟาร์ม15คือผมว่าอย่างต่ำคือต้อง C4 นะครับต่อมานะครับ comp ในการวาง draft ตัวผมจะพูดถึงแค่15นะ15เนี่ย ตัว core นะครับจะมีบิสกิตนะครับแล้วก็ยูอินะครับแล้วก็เซอินนะครับต่อมานะครับตัวซีกเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้ไข่ หรือว่าใช้ ขอโทษซีกเนี่ยเราจะเลือกได้ว่าเราจะใช้ซีกนะครับหรือว่าอีวานนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ให้ status passive เหมือนกันก็คือเรื่องของการ stun นะครับแต่ว่าซีกเนี่ยจะได้ damage นะครับเพิ่มมาจาก passive นะครับส่วนอีวานนะครับจะได้เกราะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมคุณเป็นแบบไหนนะครับอันนี้อันที่1นะครับอันที่2ก็คือราเชลนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครมีลีน่า C6 สามารถใช้ลีน่า C6 แทนราเชลได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นราเชล C2 ผมเชียร์ว่าเอาราเชล C2 เข้ามายืนแทนลีน่า C6 จะดีกว่าเพราะว่าการ boost up damage จะดีกว่าแต่นะครับแต่ความเสี่ยงในเรื่องของ การตายก็จะสูงกว่าถ้าสมมติว่ายูอิคุณไม่ได้ทำมาได้เยอะมากพอนะครับถ้าสมมติว่า คุณอารีน่ามายืนเนี่ยคุณจะใช้ซิกมันจะยืนง่ายนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นราเชลเนี่ยสำหรับใครที่ยังโมของไม่ได้ดีนะครับอาจจะต้องใช้อีวานยืนแทนซิกอันนี้ก็เข้าใจตรงกันนะทีนี้เราจะไม่พูดถึง comp ของผมพูดถึงลีน่าอีกนึงแล้วกันนะเผื่อว่ามีคนแบบใช้ลีน่าแล้วไม่ใช้ราเชล C2 นะครับ ในส่วนของลีน่านะครับเราจะ auto แบบนี้นะครับ auto แบบนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า auto ยังไงการ auto ลีน่านะก็คือจะเป็น 1บิสกิตนะครับ2เซอินแล้วก็3นะครับ buff ลีน่า4นะครับยูนะครับมันจะเข้ามาฟันต่อใน turn ที่5นะครับก็คือจะได้ buff บิสกิต buff บิสกิต1อันแล้วก็ฟันนะครับแล้วก็ต่อด้วย buff ลีน่า buff ยูอิแล้วก็ buff บิสกิตแล้วก็ฟันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการ จิ้มนะครับเพื่อลด damage หรือว่าจะ heal ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วก็วนด้วย heal นะครับจบด้วย heal คือว่าง่ายว่าทุกๆ2 skill เนี่ยเราจะฟัน1ครั้งนะครับก็ ลีน่าก็จะมีลบเกาะเนาะแล้วก็ มีตัวซีกนะครับที่เราฟันเพื่อติด ลด damage ได้นะครับก็แปะ damage แปะ debuff ไปเพราะว่าตัวเซอินนะครับการฟันเนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของ stack damage นะครับ ยิ่งฝั่งตรงข้ามมี debuff เราก็จะยิ่งได้ damage เพิ่มขึ้นเนาะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมใช้ราเชลมันถึงจะดีกว่าอ่ะผมว่าเซตประมาณนี้นะแล้วก็ ผมจะเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือใส่ ชุบของยูอิไว้ใน auto ด้วยเผื่อนะครับเผื่ออันนี้เผื่อไว้เฉยแต่ว่าใส่ถ้าใส่ไปก็คือใส่ประมาณ turn ที่ 5นะครับ1 2 3 4แล้วก็ใส่นี้แล้วก็ จิ้มแล้วก็ฮิวนะครับผมจะใส่ประมาณนี้นะครับเผื่อไว้เฉยๆนะอันนี้ก็คือในส่วนของลีน่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นราเชลนะครับถ้าเป็นราเชลเนี่ย จะใช้คล้ายๆกันนะครับก็คืออันนี้อยู่ที่คนจัดแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยจะใช้แบบนี้นะครับก็คือ1บิสกิตนะครับ2นะครับเซอินนะครับแล้ว3คิวนะครับแล้วก็ต่อด้วย4นะครับบินนะครับหลังจากนั้นมันจะเข้ามาฟันนะครับฟันเสร็จแล้วผมจะจิ้มล่างนะครับจิ้มล่างแล้วก็จะฮิวบนนะครับเป็นอันจบนะครับก็คือ1ฟันแล้วก็2 buff ฟันแล้วก็2 buff ฟันนะครับแล้วก็จะวนกลับมาที่1แล้วก็ ฟันแล้วก็ฮิวแล้วก็ buff แล้วก็ฟันก็จะจบพอดีนะครับถ้าเรียงแบบนี้นะครับ speed ถูกต้องนะครับก็จะได้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ speed 33 speed 28 speed 33 speed 41แล้วก็ speed 35ของผมเนี่ยตอนนี้เซอินน่ะจะอยู่ speed คนที่4นะครับแล้วก็ต่อด้วยยูอิ speed คนที่5นะครับนั่นหมายความว่า ใน turn ที่3ของการฟันเซอินนะครับ buff บิสกิตจะอยู่ถึงพอดี เข้าใจปะก็คือ turn แรกเนี่ยเราจะได้ฟันด้วย buff บิสกิตอย่างเดียวเปล่าๆนะครับ turn ที่2เนี่ยเราจะได้ฟัน buff ยูอิบิสกิตแล้วก็ราเชลนะครับแล้วก็ turn ที่3เนี่ยเราก็ยังได้ฟัน buff บิสกิตยูอิราเชลแบบเต็มกราฟอยู่นะครับอันนี้ก็คือการ บิวนะครับการบิวทีนี้ผมจะเพิ่มให้นิดนึงแล้วกันนะสำหรับของสวมใส่ของ ราเชลนะครับราเชลเนี่ยผมแอบใส่เป็นบล็อกแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีไปนะครับเพื่อที่จะให้ตัว burn นะครับมันมี damage เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะแล้วก็ยูอินะครับจะใส่เป็นเซตมังกรเลือดทั้งตัวเลยนะครับเพื่อดันฮิวนะครับแล้วก็ซีกนะครับก็ใส่เป็นบล็อกแล้วก็บวกพลังโจมตีนะครับเพื่อให้ เราอะยืนได้นะครับ แล้วก็บิสกิตก็ไปทุกที่ครับด้วยบล็อกพลังป้องกันอะไรก็ได้นะครับลดความเสียหายลดความเสียหาย ส่วนเซอินนะครับเซอินพอ C6 แล้วเนี่ยการ build status จะไม่เหมือนกับ C2 นะครับ คือ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย C6 เนี่ยมันจะได้ มันจะไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับ คือตอนเนี้ยนะครับคิเนี่ยถ้าเป็น C4 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวดูก่อน ผมดูก่อนเพื่อความแน่ใจ C4 ไหมนะที่มันเพิ่มคิ C4 ใช่อ่ะ C4 เพิ่มคินะครับ C4 เพิ่มคิมาอีก 18% ก็ถ้าใคร C4 แล้วก็จะ build status ให้อัตราคริอยู่ที่ 59 นะครับ แล้วก็ skill อีก41 นะครับ ก็จะกลายเป็น 100 พอดีนะครับ แล้วต่อมานะครับ ปัญหาก็จะอยู่ที่จุดอ่อนนะครับ ถ้าใครใช้ลีน่าเนี่ยอาจจะต้องไปใส่แหวนจุดอ่อนเพื่อนะครับ30 แล้วก็แหวนจุดอ่อน 6 ดาวจะได้ 12 นะครับ เป็น 42 42 บวก 54 เป็น 96 นะครับ ก็คือหย่อน 4 ซึ่ง 4% ก็ผมว่าแตกยากนะ แตกยาก ดังนั้นก็ประมาณนั้นก็พอดี หรือว่าอาจจะเพิ่ม option เข้าไปอีกชิ้นหนึ่งเพื่อให้ได้จุดอ่อนอีก 4% ก็จะ100 พอดีนะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะ ตอนนี้คือผมมีจุดอ่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจุดอ่อนของราเชลอีกนะครับ ราเชลมาอีก 22 นะครับ ก็คือ 30 บวก 22 นะครับ เป็น 52 52 บวก 54 ก็คือเป็น 106 ซึ่งมันเกินมา 6 นะครับ แล้วก็ผมเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีก 8 ก็คือปิ้นนะครับ เอาจริงแหวนวงนี้ผมสามารถเปลี่ยนได้เป็นแหวนตีบอสนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแวะ <laughs> นิดหนึ่งนะครับ คือเพิ่งตีบอสกิลเสร็จนะ อันนี้ก็แวะให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดอันนี้นะฮะ 4-6 ดาวก็ขอแหวนตีบอส 6 ดาวสักวงหนึ่งก็พอละ แหวนตีบอส 4 ดาว ดีจริงพี่ชาย ดีจริงๆ อันนี้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็แหวน 5 ดาวนะครับ แหวนตีบอส อ่ะ ได้แหวนตีบอสมาวงหนึ่งนะครับ เพิ่มความเสียหาย 8% เอาจริงๆปะ วงเนี้ยถ้าเราจะเอาแบบคุ้มค่านะครับ ผมแนะนำเลย ทำง่ายๆนะครับ ผมมาห้องรวมเลย เพราะว่าตอนนี้นะครับ เราต้องการอันนี้ที่สุดแล้วครับ ผมจะบอกอันนี้เรามีเยอะมากนะครับ แหวนตีบอส 5 ดาวเนี่ย เดี๋ยวเราสับนะครับ สับเอา เราต้องการแหวนเกาะซะมากกว่านะตอนนี้ อันนี้บวก พลังป้องกันผู้ไล่ ต่อเนื่อง 2 turn พลังป้องกันผู้ไล่ ไม่ค่อยนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นพลังโจมตีมากกว่านะ แต่ว่าเราจะเอา วงนี้ทิ้งกับวงนี้ทิ้งนะครับ เพื่อเอาเป็น 6 ดาว ผมต้องการ 6 ดาวนะครับ ไป รวม อ่ะ เราได้วงนี้มานะครับ เสร็จแล้ว ทำยังไงต่อ เอาไป ผสมนะครับ ผสมแบบสุ่ม
เข้ามาสิเข้ามาเลย
ไป เสริมสร้างอุปกรณ์นะครับ วงนี้เลยนะครับ เอาออฟอะไรดีล่ะ เป็นแหวนขาว 6 ดาวแล้วกันนะครับ ผมให้โอกาสเขา สักวงหนึ่งแบบของใหญ่เลย ไป เต็มเลย ขอแบบพลังโจมตี
ใช่ไหมว่าให้ไว้ใจฉัน
เพิ่มผลเข้าเป้า 15% ไม่เอาอะดิ <laughs> ผลเข้าเป้าเอามาทำไมวะ กับวงนี้ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะแต่ว่าไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว เราจะเต็มที่เราจะได้แหวน5ดาวนะครับ เราก็โยนแหวน5ดาวทิ้งไป นะ
สำเร็จแล้ว
ขอเป็น damage อะไรอย่างงี้ได้ไหมอัมพาตนะครับ ไม่เอานะฮะ เอาอยากได้ damage นะฮะ
ไหมล่ะบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไว้ใจฉัน
อ่ะ หลับไหลนะครับมันอะไรวะน่ะ มันรู้ได้ยังไงวะ
เย้สำเร็จแล้วสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ
ปึ๊บ พลังป้องกัน โอ้ย my god แย่แล้วทุกคนเราโดน burn แหวน
เห็นไหมล่ะบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไว้ใจฉัน
โดน burn แหวน โอเค เพิ่มปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น 4% นะครับ ก็วงนี้จบนะครับ ให้เซอินใส่คือลื่นๆฟาร์มสบายนะครับ แล้วก็วงเดียวนะครับ ผมบอกเลย วงเดียวใช้ ทั้งดงอ่ะ วงเดียวเท่านั้นนะครับ ใช้ทั้งดง จัดไปบวก15
เชื่อใจกันหน่อยสิเลย
โอ้ โดนไป 4M นะครับ
สำเร็จแล้ว
โดนไป 4M โอเค แล้วเราจะเอาวงนี้นะครับ ไปใส่ให้คุณเซอินนะครับ เนี่ยก็ทำของกันสดๆเลยนะครับ ให้ดูว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับว่า แต่ละดันเนี่ยเราฟาร์มมันยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้จริงๆมันฟาร์มประมาณ 150,000 160,000 นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ auto ให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่นะกับวงนี้ เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน นะครับอ่ะดูเรื่องการเซต auto นะครับ เช็คให้ชัวร์นะครับ1บิสกิต2เซอินนะครับ แล้วก็3ยูอินะครับ4ราเชลนะครับ5ราเชลล่างนะครับ แล้วก็6ฟันบนจบนะครับ จบแน่นอนนะ ไอเซอินนะครับ ก็เดี๋ยวเชียร์ให้ดู status นิดนึงแล้วกันเนาะ พลังโจมตี 3,800 นะครับ crit dam อยู่ 246 นะครับ crit rate อยู่ 59 แล้วก็จุดอ่อน 30 เอาจริงๆปะคือผมมองว่า status ผมอะค่อนข้างทำตามได้ง่ายนะครับทำตามได้ง่ายไม่ได้ทำตามยากเลย อันนี้คือของก็ไม่ได้ถือว่าเวอร์วังนะครับไม่ได้ถือว่าเวอร์วังมาก ผมว่ายังทำตามได้อยู่เพราะว่าออฟก็แบบ 18อะถ้าเวอร์มันต้อง 24 บวกนะครับ 24 บวกหรือไม่ก็ 30 บวกนะครับ อันนี้คือยังแบบ กลางๆนะครับ ลงตกชิ้นเดียวตกชิ้นเดียวตกชิ้นเดียวนะอ่ะไปดูพร้อมกันครับว่า auto เราเป็นยังไงอ๋อแล้วก็เรื่องสัตว์อีกอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าใครทำเซรีมานะครับ หรือว่าทำอีลินมานะครับ5ดาวเป็นขั้นต่ำนะครับ ก็อาจจะดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่ว่าเฟิงผมอะมันแอบทำมา หน่อยหนึ่งละ ผมก็เลยแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า อีดินเจ้าจะมาหาผมเมื่อไหร่แล้วผมจะเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ auto ให้ดูนะครับ เอาสัก 3รอบนะครับเอารอบเดียวพอนะเอารอบเดียวพอผมเดี๋ยวนานนะครับอีกรอบนึงเดี๋ยวผมว่าจะให้ดูว่า ลีน่า auto เป็นยังไงนะครับ แต่ลีน่าเนี่ย auto ไม่ได้ละคือถ้าลีน่า auto ผมต้องเปลี่ยนแหวนเป็นแหวนจุดอ่อนไม่งั้นมันจะหล่นนะครับไม่งั้นมันจะหล่น จุดอ่อนมันจะหล่น เดี๋ยวเรามาดู damage กัน ว่าฟันดอกแรกเท่าไหร่นะครับแล้วก็3 buff เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้วิกฤต buff ไปละ นะ เป็นฟัน 79,000นะครับไม่ต้องตกใจไปไม่ต้องตกใจไปเพราะว่า buff ยังไม่เข้านะ buff ยังไม่เข้า บางที buff ยังไม่เข้า เดี๋ยวดู2เข้านะครับ buff ได้ WE มาแล้วนะครับเห็นไหมว่า บิสกิตจะเหลือ4 turn นะครับแล้วก็ถ้าตามลำดับการเรียงก็คือเซอินจะอยู่คนที่4นะครับในการออก skill นะครับเห็นไหม1 2ทางซ้ายมือนะครับทางซ้ายมือ1 2 3 4เห็นปะเซอินจะอยู่ลำดับที่4นะครับนั่นหมายความว่าการออก skill รอบที่2จะยังได้ออกเต็มนะก็คือ buff จะยังอยู่นะ ตอนนี้ฟันเซอินรอบที่2นะครับ ตอน buff full โอเค160,000นะครับฟันอยู่160,000 buff full 160,000นะครับ เสร็จแล้ว นะครับก็จะลง skill จิ้มล่าง ของ ราเชล แถม damage ไปนิดนึงนะครับจากเผา โอเค โอเคแล้วก็ซีกนะครับซีกฟัน โอเค เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็น เซอินนะครับตีดอกสุดท้ายนะครับด้วย buff ของบิสกิตที่ยังอยู่ตั้งแต่ turn แรกนะครับเห็นปะ เห็นปะเนี่ยจะได้ตีจะได้ลง skill อุ้ยไม่ได้ลงโดนกิน turn นะครับจริงๆมันโดนบิสกิตกิน turn นะเนี่ย <laughs> บิสกิตมันกิน turn มานะเนี่ย ไม่เป็นไรมันยังได้อยู่ครับแต่ยังได้อยู่ โอเค 80,000นี่ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อนนะนึงนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นลาเชลแทน buff มันหายไป buff มันหายไป ฟันรอบสุดท้าย การฟันรอบสุดท้าย buff มันหายไป20,000มันจะมีรอบ buff เปล่าไง ฟัน 160,000ตอนนี้เหลือกี่ turn เนี่ย ตอนนี้ โอเค แต่ผมว่าแบบนี้ก็โอเคนะ คือมันจบได้นะไม่มีปัญหานะครับ ซีกฟันเด้งเลือดมาพอดี อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแก้เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองแก้อีกแบบหนึ่ง
คราวนี้สำเร็จแฮะ
คือผมเพิ่งเอาราเชลมาใช้เหมือนกัน แล้วผมก็ ยังไม่ได้เซตอะไรมากมายนะครับ อุ้ย ของดีของดี อีกแบบหนึ่งที่ผมคิดนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าบิสกิตมันเบานักนะครับ เราอาจจะเริ่มด้วยราเชลนะครับ เริ่มด้วยราเชลแล้วก็ฟันนะครับ แล้วก็ บิสกิต แล้วก็ ยูอินะครับ แล้วก็ จิ้มฮิวนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูว่าได้ไหม ผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าถ้าลงอันนี้นะครับ buff จะอยู่4 turn นะครับ มันก็จะอยู่พอๆกับบิสกิตเนาะ มันน่าจะหนวดพอดีเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเข้าราเชลเราจะได้2 buff นะครับ ก็คือ damage มันจะเพิ่มมากกว่าเดิมนะ แล้วถ้าติดเผาไหมมันติดเผาด้วยป่ะวันนี้ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ไม่ได้ติดเผา เข้าไปแล้วฟันนะมันจะได้2 buff มันก็จะดีกว่าบิสกิตแต่ว่าถ้าจะเอาดีๆนะ ผมคิดว่าอาจจะ ลงอย่างนี้นะครับ 1 2 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ ฟัน แล้วก็ฮิวนะครับ แล้วก็ จิ้ม แล้วก็ทุบ แต่ผมว่าตายนะครับ ด้วยศักยภาพของเซอิน ผมว่าได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือการฟันแล้วก็เข้าฮิวก่อนแล้วก็นี้ด้วยนะ ผมว่าอันนั้นอะ work สุดแล้วครับ เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าผมเปลี่ยนอะ ยูอีจะตายนะครับ ก็ลองปรับให้เข้ากับ comp ตัวเองดูนะครับ แล้วถ้าสมมติว่ายืนไม่ไหวนะครับ ผม cheer up ว่าอย่าลืมอีวานเอาเข้ามาเปลี่ยนแทนซีกได้นะครับ ในกรณีที่รู้สึกว่าไม่ไหว มันจะได้มีตัว sup เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ทีมของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ของผมเนี่ยที่มันโดนเบากว่าเนี่ย เพราะว่า เราโดนในเรื่องของบิสกิตนะครับ เรามีบิสกิต C2 นะครับที่มันมาช่วย cover นะ ถ้าไม่มีก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันครับผมว่า โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังจัดทีมลงมังกรอยู่นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูว่าลีน่านะครับ C6 กับ ราเชล C2 นะครับ ในตอนนี้ที่ยังมีใบแจก 7K ให้เลือกอยู่เนี่ย คุณอยากที่จะได้อะไรนะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวต่อไปจะมาอัปเดตนะครับว่า ปัดข้าวนะครับ2ขีดแล้วนะครับ แล้วก็เอสปาด้า3ฮิตแบบชิวๆแล้วนะครับ แล้วก็เซอินนะครับแบบเซอินไม่ต้องอัปเดตแล้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวทำสรุปรวมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันกับ Seven Knights Rebirth ในช่อง SayRays นะครับ บ๊ายบาย
จงเริงระบำ อย่างงดงาม